รองเท้าวันนี้ผมใส่มาเป็นแซมบ้า
นี่แยกให้เห็นชัดเจนนะครับ ว่าคนที่มีแฟชั่นกับคนที่ไม่มีแฟชั่นเป็นยังไง
ดูพี่กำลังซูมอยู่ไอ้เหี้ยรองเท้าแตะไอ้สัตว์
อันนี้คือเหมือนกับ ไม่ใช่แล้วแต่ขาสั้นนะครับไอ้นี่คนอะเท่าไหร่อะ
ไม่กล้าบอกราคาเลยใช่
ไม่กล้าบอกราคาเพราะเดี๋ยวคนที่บ้านรู้
ใช่ฮะ
อ๋อ มันเป็นความลับทางราชการนะครับนี่ ครับตอนนี้อยู่ในงานเสื้อบอลนะครับ อยู่ที่เมโทรมอลล์นะครับ สถานี เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินนะครับ ผมอยู่กับพีทแล้วก็อาร์มนะครับ เป็นไงครับสองวันนี้เจอเสื้อตัวไหนโดนใจหรือยังครับวันนี้
เออวันนี้ผมก็มาแต่งตัวแบบสไตล์ bloke core นะครับ
ผมก็นึกตอนแรกผมก็นึกจากขันหวัง
โบลคอ
แหม
อ่า แค่จริงหวังเนาะ ก็ก็
ขอขอตีอีกทีเมื่อกี้อะไรนะ
อ่า bloke core
โรคออก
bloke core เป็นแฟชั่นอ่าเสื้อวินเทจ ที่อ่าเริ่มฮิตมาสักประมาณ เนี่ยช่วงสามสี่ปีหลัง
อ่า
นะครับผมคุณเจน่าจะเคยอยู่บ้าง
เคยอยู่ประมาณนั้นอ่ะ
อ่าใช่ใช่ อารมณ์เป็นแบบ
แต่เสื้อตัวนี้ก็เป็น
อ่าเสื้อแมนยูปีพันเก้าร้อยแปดเก้าสิบแปดเก้าเก้าครับตัวแต่ที่เป็นแชมป์
แมนยู อ่า เสื้อตัวนี้หายากเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นตัว third ใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับ
ไอตัว third แล้วมันก็ไม่ค่อยได้ใส่กันอะไรเงี้ยในช่วงปีนั้น
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อ่ามีเบอร์หลังด้วย
เก้าระไว้ยอกอ่าระไว้ยอก เบอร์หลังด้วย
อ่าไม่ยอมไม่ยอมครับมีเบอร์หลังด้วยนะ
อ่าครับผม
อ่าครับแล้วก็ อ่ากางเกงอ่าแนวแฟชั่นก็จะเป็นเสื้อบอลวินเทจนะครับตัวใหญ่ๆหน่อยแล้วก็จะเป็นแบบเป็นกางเกงขากระบอกหรือว่าจะเป็นกางเกงสแล็กตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยคาโก้ก็ได้แล้วก็รองเท้าวันนี้ผมใส่มาเป็นแซมบ้า
อ่า อ่า นี่แยกให้เห็นชัดเจนนะครับ ว่าคนที่มีแฟชั่นกับคนที่ไม่มีแฟชั่นเป็นยังไง
ดูพี่กำลังซูมอยู่ไอ้เหี้ยรองเท้าแตะไอ้สัตว์
อันนี้คือเหมือนกับ ไม่ใช่แล้วแต่ขาสั้นนะครับไอ้นี่เหมือนกับจะไปดูบอลที่ร้านข้าวต้มประมาณนั้น
อ่าวันนี้ผมก็เดินดูในงานนิดหน่อยนะครับก็กะว่ามาเล็งเสื้อแมนยู
อ่า เป็นเสื้อแมนยูไว้
ดูเป็นตัวคอซิก
อ่า
อ่าปีเก้าแปดเก้าเก้า
งั้นก่อนอื่นเราก็พ่นตัวนี้เลยดีกว่า
อ่าโอเคครับโอเคอ่าเดี๋ยวไปดูคุณน้ำก่อนได้
เออก่อนอื่นอ่ะก็ถอดเสื้อเลยแล้วกันนะ ถอดเสื้อให้
คือคือก็อย่างที่บอกวันนี้ก็สนใจตัวแมนยูครับพี่
อ่าครับ
ก็ได้เดินดูแล้วแล้วก็ สอยมาเรียบร้อยครับ
สอนนี่คือเพิ่งสอนมาเมื่อกี้
ใช่ฮะเมื่อกี้เลย
สดสดร้อนๆคนอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
ตัวน้องเลยครับ ไม่กล้าบอกราคาเลยใช่
ไม่กล้าบอกราคาเพราะเดี๋ยวคนที่บ้านรู้
ใช่ฮะ
อ๋อมันเป็นความลับทางราชการนะครับนี่ไม่สามารถพูดได้
ไอไอเราจะไปบอกประมาณว่าแบบสองสามพันมันก็ไม่ได้พี่
อ๋ออ๋อ
ใช่ป่ะครับมันก็จะเสียชื่อ
อ๋อ
เสื้อหมดไม่ได้
สองสามพันปุ๊บเมียกลับไปขายต่อ จบเลยซื้อมาหมื่นกว่าบาทอุ้ยโทษ
จบเลยพี่จบเลยจบเลยเดินเดินเดิน
อ่ามาวันนี้เป็นไงบ้างนอกจากนี้แฟชั่นการแต่งตัว
ก็ก็มามาในสไตล์แบบเสื้อบอลวินเทจของเราครับแล้วก็เป็นกางเกงยีน
โอเครองเท้า
ทั่วไปรองเท้าก็
รองเท้านี่ผมขอขอเหยียบสักทีได้ไหมอิจฉา
รองเท้าต้องเอาไปซักก่อนพี่
อ๋อครับ
รองเท้าต้องขอซักก่อน
เออพวกคุณสองคนนั้นที่ผมดูแย่ ดูแกแต่งตัวไปกินร้านข้าวต้มของผมนะครับเสื้อบอลเวลาไปเชียร์
ครับก็ ลุกสบายๆครับ
อ่าดูสบายๆก็อย่างนี้แหละครับเสื้อบอลนะครับจริงๆก็ไม่ได้มี limit ไม่ได้มีอะไรเรื่องของแฟชั่นเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ก็จะมีธีมการคุมโทนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับประมาณนั้นเป็นไงแล้วก็ มีอะไรพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นอีกไหมเกี่ยวกับเสื้อบอลในยุคสมัยนี้เป็นไง
ผมก็
ในในคือไมค์แล้วพูดก่อน
อย่างเสื้อบอลเสื้อบอลยุคสมัยนี้มันก็มันก็จะแตกต่างกับยุคสมัยเมื่อก่อนยุคสมัยก่อนอย่างเห็นได้ชัด
อ่า
เพราะว่าอ่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใส่เป็นเสื้อบอลยุคสมัยก่อนเนี่ย ส่วนมากคนจะชอบแบบเป็นแบบแนวอ่า oversize
oversize อ่า
อ่าผมมองไปทางนี้ดีกว่าแต่ว่ายุคยุคใหม่เนี่ยก็จะเป็นแนวแนวแบบ slim fit นิด นึงอ่าต้องแบบหุ่นดีหน่อยหรือเปล่า
slim fit อ่าตัวเสื้อของพวก ผู้ผลิตต่างๆก็พยายามทำให้มัน slim fit มากขึ้นด้วยแต่ถ้าพูดถึงตัวคลาสสิกเมื่อก่อนนักบอลทุกคนก็จะใส่เสื้อตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
slim ครับอ่าใช่ใช่ครับ เสื้อ oversize ใช่ใช่มันก็จะมันก็จะมีมุมต่างกันไปผมว่านะ
อ่าอ่าอ่า คิดว่าไงบ้างครับ
อ่าถ้าเป็นผมนะครับผมจะพูดเรื่องราคา
อืมอืม
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยกระแสตัวคอเสื้อบอลวินเทจกำลังมาแรงมากอ่ามันทำให้ราคามันดีด
อ่า
อ่าราคามันดีดไปจนถึงตั้งแต่ห้าพันจนถึงระดับหมื่น
เรื่องผ่านมาก็มีหลักหมื่นหลายตัวอยู่ว่าแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ครึ่งแสนยังมีเลย
มีขึ้นแสน
อ่า ทีนี้ทีนี้เราอาจจะเลือกว่าอย่างผมเนี่ยผมชอบแมนยูแล้วมันเลือกง่ายมันเริ่มง่ายว่าเออเนี่ยเราชอบแมนยูเราตั้งต้นจากแมนยูนะ
อืมอืม อืมอืม
อ่าแต่ว่าบางคนอย่างน้องๆเพื่อนๆพี่ๆเขาอาจจะไม่มีทีมที่ชอบเลยไม่ได้ดูฟุตบอลอย่างเงี้ยก็อาจจะ
อ่า
เลือกเสื้อที่ สีสีสัน
สีสันอ่าอ่า
อ่าลวดลายอะไรอะไรถูกจริตแล้วเราก็เอามาใส่
ส่วนใหญ่แล้วเมื่อกี้ที่เดินดูในงานก็จะเป็นแมนยูเยอะเหมือนกันเนาะคนเยอะ
มีที่ผมเห็นมีแมนยูเชลซี
อ่า เชลซีเชลซีเยอะ
แมนยูเชลซีลิเวอร์พูลก็มีบ้าง
ลิเวอร์พูล อาร์อาร์เซนอลนะ
อ่าใช่ครับ
พวกนี้มีตัวสวยๆนะแล้วก็ถ้าไปดูพวกเสื้อพวกเกาโช เสื้อพวกเกาโชดูคลาสสิกนี่ก็แบบ
ครับครับ
แรงเหมือนกันสวยสวยสวย
ใช่ใช่ จริงๆผมผมอยากให้ให้ทุกคนที่อยากใส่เสื้อบอลวินเทจอะคือเอาตามกำลังตัวเองดีกว่า
อ่าอ่า
แต่ขอให้เป็นของแท้เพราะว่าคุณภาพเขาด้วยสโมสรด้วย
อ่า
ก็น่าจะดีกว่าเราไปซื้อของปลอมเพราะว่าราคาไม่แรงมันก็มี
อย่างอย่างในงานวันนี้ทางผู้จัดงานเองก็เคลมว่า แท้ทุกตัว
อ่าครับ
แท้ทุกตัวคือมางานเนี้ยแน่นอนว่าเอ้ยทุกร้านเขาคำมั่นสัญญาจับมือแล้วว่าฉันไม่เอาของปลอมมาขายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นร้านมางานเนี้ยมั่นใจได้แน่นอนว่าของแท้
อ่า
แต่ว่ายังไงก็ตามเบอร์ต่างๆ เฟล็กต่างๆบางทีอาจจะมีอะไหล่บ้างอาจจะมีอะไหล่บ้างเพราะแน่นอนมันก็เสื่อมตามกาลเวลาเนาะจริงๆที่บ้านก็มีเสื้อแมนยูตัวหนึ่งเบอร์ก็ ลอกไปเยอะแล้วเป็นเบคแคมเลยแต่ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนราคาเองราคาเบอร์ก็ แรงอยู่เหมือนกัน
เอาเรื่องเหมือนกัน
ราคาแทบจะซื้อเสื้อได้ตัวหนึ่งเลยเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้ถูกราคาแต่ก็พูดถึงเนาะตัวเสื้อบอลเมื่อก่อนเราจะมองว่า ผู้ชายใส่เสื้อบอลมันไปเที่ยวข้างนอกมันดูแบบอะไรวะอะไรดูไม่เป็นแฟชั่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่อันนี้เรื่องของแฟชั่นเสื้อบอลมันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วเหมือนกันเนาะเราก็สามารถใส่เสื้อบอลไปเที่ยวไหนก็ได้
ครับผม
ไปเดินห้างไปอะไรต่างๆการใส่เสื้อบอลดูไม่แปลกแล้วเนาะเดี๋ยวนี้
ครับใช่
อ่ะครับผมสุดท้ายแล้วมี อะไรอยากฝากให้กับทาง False Nine นะครับแฟนคลับของเรา
ก็อ่าก็อยากจะฝากมาให้มาชุมามาชมมาดูมาซื้อเสื้อ
อืม
ที่นี่กันเยอะๆแล้วกันเนาะเพราะว่า วันที่สองถึงวันที่สี่
อ่า
ใช่ไหมฮะพี่ก็หมดแล้ว
เออขอโทษไม่แน่ใจว่าจะตัดผักหรือเปล่า
อ๋อนะขอโทษขอโทษเลยฮะเอาใหม่นะ
ตัดทันด้วยไม่รู้ตัดต่อเอ้ยพูดได้พูดได้งานนี้มันก็จะมีจัดอยู่เรื่อยๆก่อนหน้านี้เหมือนจะเคยจัดที่ซีคอน
ใช่ใช่
อ่า
อ่าแล้วคราวนี้มาจัดที่ใกล้บ้านผมหน่อย
ใช่กับ
โอเคเอาใหม่นะครับห้าสี่สามเฮ้ย
อ่า
อ่าจริงๆก็อยากจะฝากถึงอ่าชาวช่องทางแฟนเพจนะครับเพราะว่าก็อยากให้ติดตามงานเสื้อบอลนี้ไปตลอดนะครับผมก็เอ่อคิดว่าเราน่าจะมีเสื้อคุณภาพดีๆ
อ่า อืมอืม
มาให้ดูหลากหลาย
อืม
อย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วย
อ่าครับผม
ครับผม
ครับก็อยากจะบอกให้ทุกคนสนุกกับการแต่งตัวนะครับ สามารถแต่งอะไรก็ได้ที่เรามั่นใจที่เราชอบไม่มีผิดมีถูก ก็ขอให้มีความสุขกับ การสะสมเสื้อบอลการแต่งตัวเท่ๆทุกวัน ขอบคุณครับ
โอเคงั้นก็ของเราก็น่าจะฝากกันประมาณนี้เนาะแล้วก็ยังไงก็รอติดตามดูว่างานเสื้อบอลจะมีกันอีกทีเมื่อไหร่นะครับก็ขอขอบคุณวันนี้มากๆเลยครับขอบคุณสองคนมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับ